ใน episode หก แอดดัม ลูกนอกสมรสของคอลิส ก็ถูกเคลมไปโดยซีสโมกแล้วเรียบร้อยนะคะ เราก็ยินดีกับเขาด้วยจริงๆ แต่ก็มีคำถามว่าทำไมลูกนอกสมรสของคอลิสที่เป็นตระกูลเวลาริออนถึงสามารถขี่มังกรได้ทั้งๆที่ไม่มีสายเลือดทาร์แกเรียน แล้วจริงๆ คนเราต้องมีเลือดทาร์แกเรียนอยู่เท่าไหร่ถึงจะขี่มังกรได้ ลองมาวิเคราะห์ไปด้วยกันค่ะ ก่อนอื่นต้องขอย้อนกลับไปว่าคุณสมบัติของผู้ขี่มังกรมีอะไรบ้าง ตามเรื่องเล่าผู้ขี่มังกรจะต้องมีสายเลือดจากโอเวลิเรีย ซึ่งในเวสเทอรอสตอนนี้มีอยู่สามตระกูลนะคะ นั่นก็คือทาร์แกเรียน เวลาริออน และก็เคลติกา ใช่แล้วตระกูลของลอร์ดปู่ที่ถูกเรเนราตบนั่นแหละค่ะ แต่ในสามตระกูลนี้มีแค่ทาร์แกเรียนเท่านั้นที่เป็นผู้ขี่มังกรมาก่อน เพราะฉะนั้นจับจะขอตั้งสมมติฐานว่าต้องมีสายเลือดทาร์แกเรียนเท่านั้นถึงจะขี่มังกรได้ก็แล้วกันนะ ไม่ต้องนับเหมารวมสายเลือดวาเรียไปทั้งหมด ทาร์แกเรียนและเวลาริออนมีความสัมพันธ์ใกล้ชิดกันมาก ในขณะที่ทาร์แกเรียนปกครองท้องฟ้าด้วยมังกร เวลาริออนก็ปกครองท้องทะเลด้วยเรือ สองตระกูลนี้สนับสนุนกันและกัน แล้วก็แต่งงานข้ามตระกูลกันเป็นปกติ พ่อของเอกอนผู้พิชิตมีชื่อว่าลอร์ดเอเรียน ก็มีภรรยาเป็นคนจากตระกูลเวลาริออนค่ะ ชื่อว่าเวเลนา แต่เพื่อความเข้าใจง่ายๆ จับจะขอนับว่าเอกอนผู้พิชิต ราชินีวิเซเนีย และราชินีเรนิส มีสายเลือดทาร์แกเรียน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ทั้งสามคนเลยแล้วกันเนาะ เอกอนและวิเซเนียมีลูกคือเมกอร์ พ่อหนึ่งร้อย แม่หนึ่งร้อย ลูกก็เลยออกมาเป็นทาร์แกเรียน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ด้วย แต่เมกอร์ไม่มีทายาทต่อนะคะ สายตระกูลจบลงที่ตัวเอง เอกอนและเรนิสมีลูกคือเอนิส ก็เป็นทาร์แกเรียน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เช่นกัน ต่อมาคิงเอนิสแต่งงานกับอลิซาเวลาริออน ทำให้ลูกของเอนิสก็คือคิงเจเฮริสและควีนอลิแซนได้รับเลือดทาร์แกเรียนมาเฉพาะจากฝั่งพ่อ สองคนนี้ก็เลยจะมีเลือดทาร์แกเรียนที่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ คิงเจเฮริสและควีนอลิแซนมีลูกคือเจ้าชายเอมอน เจ้าชายเบลอน เจ้าหญิงอลิซา และเจ้าหญิงไดอาล่า ทั้งสี่คนนี้มีเลือดทาร์แกเรียน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เจ้าชายเอมอนแต่งงานกับโจสลินบาราเธียน และก็มีลูกสาวหนึ่งคนคือเรนิส ราชินีไร้บัลลังก์ เจ้าป้าของเรา ทำให้เจ้าป้ามีเลือดทาร์แกเรียนจากฝั่งพ่อ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เจ้าชายเบลอนแต่งงานกับน้องสาวตัวเอง เจ้าหญิงอลิซา ทำให้ลูกๆของพวกเขา วิสริสและเดมอน มีเลือดทาร์แกเรียนอยู่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เท่าพ่อกับแม่ เจ้าหญิงไดอาล่าแต่งงานกับโรดริกแอริน และก็มีลูกสาวหนึ่งคน คือเอมมาแอริน ทำให้เอมมามีเลือดทาร์แกเรียนจากแม่อยู่ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เมื่อเรนิสแต่งงานกับคอลิส เลนาและเลนอร์ลูกๆของพวกเขาก็จะมีเลือดทาร์แกเรียนอยู่ สิบสองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ทั้งสองคนนี้ขี่มังกรได้นะคะ และลูกๆของเดมอนและเลนาเวลาริออน เบลล่าและเรนาก็จะมีเลือดทาร์แกเรียนอยู่ที่ สามสิบเอ็ดจุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ วิเซริสและเอมมาแต่งงานกันมีลูกสาวหนึ่งคนคือเรนิราทำให้เรนิรามีเลือดทาร์แกเรียนอยู่ สามสิบเจ็ดจุดห้าเปอร์เซ็นต์ เรนิรามีลูกกับฮาวินสตรองสามคน เจเซริส ลูเซริส และจอฟฟรีย์ ทั้งสามคนนี้ได้เลือดทาร์แกเรียนจากทางแม่ก็เลยมีอยู่ที่ สิบแปดจุดเจ็ดห้าเปอร์เซ็นต์ ส่วนลูกอีกสองคนของเรนิราที่เกิดกับเดมอน ชื่อเอกอนและก็วิเซริส จะมีเลือดทาร์แกเรียนอยู่ที่ สี่สิบสามจุดเจ็ดห้าเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ส่วนทางด้านภรรยาคนที่สองของวิเซริส อลิเซนต์ก็ให้กำเนิดลูกอีกสี่คนก็คือ เอกอน เฮเลนา เอมอน และก็แดรอน ทั้งสี่คนนี้มีเลือดทาร์แกเรียนคนละ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ จากการเรียงลำดับแบบนี้จะเห็นได้ว่าตัวเจเซริส ลูเซริส และจอฟฟรีย์ก็มีเลือดทาร์แกเรียนอยู่แค่ สิบแปดจุดเจ็ดห้าเปอร์เซ็นต์ ก็ยังขี่มังกรได้ แล้วคนที่มีเลือดทาร์แกเรียนน้อยที่สุดในตอนนี้ก็คือเลนาและเลนอร์อยู่ที่ สิบสองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ก็ยังขี่ได้ ยิ่งไปกว่านั้นค่ะ ถ้าเกิดว่าเราคำนวณแบบนี้ไปเรื่อยๆ จนถึงรุ่นของเดเนริส สตอร์มบอร์นที่มีการแต่งงานข้ามตระกูลกันไปมาทั้งจากในเวสเทอรอสและก็ในเอสซอส จะพบว่าตัวเดเนริสเองมีเลือดทาร์แกเรียนอยู่แค่ หนึ่งจุดสามเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเอง และยังมีคนที่มีน้อยกว่าเดเนริสอีกนะคะ นั่นก็คือจอห์นสโนว์มีอยู่แค่ ศูนย์จุดหกแปดเปอร์เซ็นต์ น้อยมากๆ แต่เราก็ยังไม่รู้ว่าในนิยายของลุงจอร์จ จอห์นจะได้ขี่มังกรหรือเปล่านะ อันนี้ต้องรอเล่มหกเล่มเจ็ดออกมาก่อนค่ะ แต่ที่ไล่มาทั้งหมดนี้ก็ยังไม่ได้คำตอบว่าทำไมแอดัมถึงขี่ได้ใช่ไหมคะ ก็ต้องขอย้อนกลับไปตั้งแต่ต้นเรื่อง ก็คือตระกูลทาร์แกเรียนและเวลาริออนมีความสัมพันธ์กันแน่นแฟ้นสุดๆ แต่งงานข้ามตระกูลกันไปมาตั้งแต่สมัยอพยพมาอยู่เวสเทอรอสแล้ว เพราะถือว่ามีเลือดวาลีเรียกันทั้งคู่ มีทั้งเวลาริออนแต่งเข้าทาร์แกเรียน และทาร์แกเรียนแต่งเข้าเวลาริออน สลับกันมากมายหลายครั้ง แต่เราไม่มีผังตระกูลเวลาริออนมานั่งไล่ได้ว่าใครมีเชื้อสายอะไรเท่าไหร่ แต่เมื่อประกอบกับหลักฐานว่าถึงจะมีเลือดทาร์แกเรียนน้อยนิดแค่ หนึ่งจุดสามเจ็ดเปอร์เซ็นต์ อย่างเดเนริส ก็ยังสามารถขึ้นขี่มังกรได้ เราก็คงจะต้องทำความเข้าใจได้ว่าตัวคอลิสเองก็คงจะต้องมีสายเลือดทาร์แกเรียนไหลเวียนอยู่บ้าง และส่งต่อให้กับลูกนอกสมรสเขาไปไม่มากก็น้อย โดยที่เราไม่จำเป็นจะต้องรู้เลยว่าแม่ของอาลินและอดัมเป็นใคร แล้วก็มีเลือดทาร์แกเรียนหรือเปล่า คอลิสเองก็อาจจะขี่มังกรได้ก็ได้นะคะ แต่ไม่เคยได้รับโอกาสหรือว่าอภิสิทธิ์ให้ลองขี่อย่างคนในตระกูลทาแกเรียน เพราะใครๆก็ต้องหวงขุมพลังมหาศาลนี้ และทาแกเรียนก็คงไม่ยอมให้คนนอกตระกูลมาเคลมมังกรไปง่ายๆ ถ้าไม่ถึงคราววิกฤตจริงๆ เท่านี้ก็น่าจะพอเข้าใจได้ว่าทำไมแอดดัมถึงขี่มังกรได้ แล้วเดี๋ยวเรามาดูไปพร้อมๆกันนะคะ ว่าใครจะขี่มังกรได้อีก เราเจอกันใหม่ในเวสเทอรอสค่ะ